อุดมโมดาคำพอสังเขปดังนี้ คุณพ่ออุดมโมดาคำ เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า บ้านโคกกุ่ง ตำบลนาโพ อำเภอพุทธไสสงฆ์พุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่อสนธิ คุณแม่บัน โมดาคำ
ยัน
แม่ยัน
แม่ยันพ่อสนค่ะ
แม่แม่อ่ะเป็นบุตรของคุณพ่อสน คุณแม่ยัน
ค่ะ
โมดาคำ มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนดังนี้ หนึ่ง พ่อบุญถมโมดาคำเสียชีวิตแล้ว สอง พ่ออุดมโมดาคำผู้วายชน สาม คุณแม่สำราญลาภไทยสงฆ์เสียชีวิตแล้ว สี่ คุณแม่วิชาญสุภารัตนาคุณ ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ห้า คุณพ่อประกายเพชรโมดาคำสวัสดีครับ ท่านนี้ประกอบอาชีพอยู่จังหวัดเดิมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ครับ หก คุณพ่อสมหมายโมดาคำเสียชีวิตแล้ว และเจ็ดคุณพ่อสมชายโมดาคำเสียชีวิตแล้ว ด้านการศึกษา ท่านเรียนจบชั้นศึกษาประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนบ้านโคกกุง ที่บ้านเกิดของท่านเองและมาศึกษาต่อการศึกษานอกโรงเรียนที่อำเภอคอนสารจบชั้นระดับ ประถมศึกษาปีที่หก ท่านสมรสกับคุณแม่อุดม
แม่สงบ
อ้าว คุณพ่ออุดมท่านสมรสกับคุณแม่สงบมิ่งกโน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ มีบุตรธิดาด้วยกันสามคนดังนี้ หนึ่ง นาย Chanpicha Kun หรือคุณสมเกียรติ โมดาคำสวัสดีครับ ประกอบอาชีพช่างเขียนกิจกิจกิจ จิตมากรรมรูปภาพฝาผนังทั่วราชอาณาจักรและเขตบ้านเราอันนี้เก่งศิลปะ สอง นายธนพัฒน์โมนาคำ อันนี้ประกอบอาชีพส่วนตัว และสามนางสุภัตราโมดาคำ ประกอบอาชีพประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่ประเทศฝรั่งเศส เกียรติคุณในชีวิต คุณพ่ออุดมโมดาคำ ท่านก็เป็นผู้มีนิสัยเยือกเย็นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ท่านประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ร่วมกับภรรยาและลูกๆด้วยความอุตสาหะขยันขันแข็ง ท่านยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการดำรงชีวิต ท่านถ้าสร้างฐานะมั่นคงท่านเป็นพ่อพระที่ประเสริฐ ท่านให้ความเสมอภาคกับลูกทั้งสามโดยเท่าเทียมกัน สอนลูกให้เป็นคนดีของสังคม ท่านชอบทำบุญช่วยงานการกุศลร่วมกับสังคมเป็นประจำ และเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานสาสาธารณประโยชน์งานวัดงานโรงเรียนงานประเพณี ท่านชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ลำบากอยู่เสมอ จึงเป็นที่รักของภรรยาลูกทั้งสามคนหลานๆและเพื่อนบ้านญาติมิตร เพื่อนร่วมงานทุกคน สมควรยกย่องสรรเสริญนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมตลอดไป ประวัติการเจ็บป่วยหรือบั้นปลายชีวิต โดยปกติคุณพ่ออุดมโมดาคำ ท่านก็เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เช่นเดียวกับบุคคลทั่วๆไป ท่านอาจจะป่วยเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ท่านกินยารักษาตามอาการท่านก็หายเป็นปกติทุกครั้ง ในช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้นเดือนนี้ ท่านมีอาการปวดท้องผิดปกติทุก ไม่เหมือนทุกวันที่ผ่านมา ลูกๆจึงไปพบหมอที่โรงพยาบาลชุมแพ คุณหมอได้ตรวจวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบท้อง ท่านจึงแนะนำให้ลูกพามาหาที่โรงพยาบาลคอนสาร มาตรวจอย่างละเอียด คุณหมอจึงแนะ พอคุณหมอคอนสารตรวจสุขภาพแล้วถือว่าอาการหนักพอสมควร จึงนำส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติภูเขียวต่อ และ นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูเขียวสองวันสองคืน คุณหมอจึงส่งมารัก มาไปต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น คุณหมอตรวจพบว่า ท่านเป็นโรค มะเร็งถุงน้ำดีระยะสุดท้าย คุณหมอให้ยามาทานรักษา ที่บ้านพักผ่อนที่บ้านและโรงพยาบาลใกล้บ้าน อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้น เสมอและมีแต่ทรุด ในวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่ออุดมมีอาการหนักกว่า เดิมทุกทุกครั้ง ลูกๆจึงนำส่งโรงพยาบาลคอนสารอีกครั้ง จึง และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคอนสารตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้นมีแต่ทรุดลงทุกวัน คุณหมอดูแลรักษาสุดความสามารถแต่ร่างกายของท่านไม่ตอบสนองต่อยาที่รักษา และแล้วท่านก็หมดลมหายใจอย่างสงบเวลาตีสี่หรือสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่วันศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสิริอายุท่านได้แปดสิบปีหกเดือนห้าวัน ทิ้งความโศกเศร้าอาลัยรักไว้กับภรรยาลูกๆหลานๆญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ขออำนาจบุญกุศลที่คุณพ่ออุดมโมดาคำได้สั่งสมมา จงเป็นพลวัตปัจจัยช่วยดวงวิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิที่พึงปรารถนาชั่วนิรันดร์ครับ